กดชิปวิ่งสไลด์ได้
มันไม่ใหญ่
ถ้าฮันนอนได้มันจะเป็นยังไงวะ
สไลด์แล้วก็เอา
โอ้ยอย่า นอนได้
เอารี
อ๋อแค่นอน
คือมัน
เบลยิง
เฉยๆแล้ว
นอนทั้งวันอ่ะกูบอกเลยมันจะนอนทั้งวันเลย
ไม่ปืนมันนิ่งขึ้นเลยอ่ะนอนมันทำให้สไลด์ขึ้นเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เคยเห็นอันนั้นไหมตอนที่เราเล่นภารกิจ sniper กับกัปตันไพในภาคสองอ่ะโอ้โหมันเนียนอย่างนั้นอ่ะ <laughs> นกส้มอยู่ไหน
มันซิกะได้ถ้าเรา
โอเค
ทำตัวเป็นยาไป
โอ้โห
โอ้โห
เรือทำตัวเป็นยาใช่ไหม
ต้องถามหน่อยมันมีส่วนไหนที่เป็นหญ้าบ้าง
เฮ้ยกูเคยเห็นคนมันซ่อนตรงนั้นเว้ยไอ้ตรงกระถางต้นไม้ไอ้กระถางต้นไม้ก็โง่ๆไอ้เหี้ยแม่ง ผมจิ้มเข็มกันพิษก่อน เอออยากดูราชาเล่นไป อยู่ข้างบนนกส้มหลักฐาน ผมปีนบันไดขึ้นไปกัน โอ้
อ๋อหนอนแม่งวาร์ป
โอ้
เป็นเพิ่มเสียงเกมไหมแยก เราเพิ่มมาเลย
ไม่เป็นไรนกส้ม ได้ยินก็บุญแค่ไหนละแต่ไม่รู้ที่นี่ยิ่งยิ่งยิ่งน่ากลัวขึ้นกว่าเดิม
ทวินัทต่อ มีทวินัท
นกส้ม
เตะทุกอย่างจากวานบอกเลยไม่แคร์
อ่า นกส้ม
ว่าอะไร
อ่าหลักฐานมันอยู่ตรงไหนนะฝั่งนู้นใช่ปะ โอเค
ถึงละ เซเวล ปุ๊บ ผิดทางฝั่งคนฝั่ง
ตรงนู้น เฮ้ยสปอนหลังน้องส้ม
โอ้ my god
สวีทเวลโฟอ๋อของนู้นเหรอ
ถ้าฝั่งนี้ นี่มันเจอง่ายกว่าน้อยกว่า
น้องส้มคิดว่าเราจะรอนะ
เดี๋ยวเข้าไปเลย ตรงนี้ตรงนี้มันเล่นไม่ค่อยดีอะมันเล่นได้นะแต่ว่าถ้าหลังมาเราอาจจะไม่รอดเพราะตรงเนี้ยมันต้นไม้ต้นไม้มีตรงนี้แต่ว่า
อืม
เดินเล่นได้จริงมันก็ตรงแถวนี้แหละกลับไปตรงข้างหลังรถไฟถ้าหลังมาเราตายเลยมันอาจจะสู้ได้แต่ว่าต้องภาวนาว่าหลังอยู่ตรงอาคารน่ะจะไม่ยิงเราคืนถ้ายิงเราคืนเราตาย
เฮ้ย
อยู่ตรงรถไฟด้านซ้ายด้านขวามือได้ยินเสียงแล้ว
ขวา
รีบเข้าไปเลยดีกว่าเวลามีอยู่
เป็นปอชี เก็บหมาไว้เลี้ยงแม่ง
บอสอยู่นี่ เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เดี๋ยว
ไม่ได้น้องส้มปีนไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ใช่เกม Call of Duty อยู่ลืมนะปีนไม่ได้ มันต้องลมไม่ปีนได้จริง
ขาวอยู่
บอสบอส บอสเนี่ยบอสเนี่ย ถามไปแล้วแหละเอาไว้ให้มันร้อง ปิดไฟได้ก่อนเผื่อมันมีประเด็นอะไรขึ้นมา เอาแล้วกูกูรีบนะ บอสมัน ไม่มีขวานแล้ว หลบก่อนกูมันจะทุบกูละ ระวังระวัง อุ้ยโอ้โหใช้ท่าอันติเผาทุกอย่างบนโลกใบนี้
ผมเช็คให้อยู่นะว่าขาวหรือแดง
อืม ผมไหม้ไปหลอดหนึ่ง เดี๋ยวไม่หยุดเผาเหรอฮัลโหล หายหายหลอดหนึ่งเลยกูเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าไอ้เหี้ย
เอ้า
เฮ้ยเหี้ยจะตายอาร์เมอร์แบบเล่มาก ก็เหลือขีดเดียวเลยพีกูคิง แล้วว่าเดี๋ยว <laughs> มันพลาดทำไมมันแอกตัวเลยกูวะชีวิต ตายทุเรศมากเลยรับไม่ได้เลย ตัวอาร์เมอร์ตบตาย
น้องส้ม โอเคยังอันนี้อยู่ปะ
โอ้ยดีมาก
ไฟไม่เผา
ทำได้อยู่ ไม่เป็นไร ทำได้อยู่ เฟยทีไม่ได้ละ เดี๋ยวต้องกด alternate ย่อผมลืมใช่ซีอะซีมันเกมเกมหนึ่งนะดูเล่นอยู่แล้ว
Assassin อยู่เคฟว่ะน้องส้ม
ใช่ใช่ ผมวิ่งแล้วนะ อืมมันดีพวกใช้ได้กันแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวข้างบน วิ่งลงรวมกันแล้ว บอสนักข่าวนะไม่เป็นไร
ขอนขอนนะฮะ
ใช้พวกก่อนนะใช้ยากกันเลยจริงๆแล้ว
ไม่อันนี้วะข้างเลย มันวิ่งตามนกส้ม
ไอ้ตีบอสนานนะมันดูดูว่าบอสใช้ skill ตอนไหนฮะ ปุ๊บไปเลยมัน cancel โอเค ผมลืมว่าต้องตีให้ cancel ก่อน ตามใครวะตามมันเร็วต่อ
เออ
ทีนึง เอาลงเลยกูมันเป็นเซียบอสจะขาวนะ
อือฮึ
บอสตามผมนะผมวิ่งแล้ว
โอเควิ่งมาหาผมเลย
เอาเร็ว เร็ววิ่งมา
อ้าวเฝ้า
เอาเอาเออโดนไฟเหมือนกันไฟก็ว่าวเหมือนกันลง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 
ขาวขาวขาว โอเคขาว
อยู่คืนแล้วขอบคุณมาก แต่เดี๋ยวแม่งตายโง่ที่หายเราเอาตบตายอะ
เออ
รับไม่ได้ รับบ่ได้ครินช์
อ๋อมันสู้กันบอสนู้นอยู่
รวนอยู่แต่ว่าตรงนั้นมันมีที่หนึ่งเหรอตรงนั้นมีที่หนึ่งที่หนึ่งก็หายไปไหน
แต่บอส อืมตีหนึ่ง ก็ระวังแล้วกัน
เนี่ย ตรงนั้นมันจะมีอีกที่หนึ่งแต่ไม่รู้หายไปแล้ว
ใช่ อืม
หน้าต่างนี่น่ากลัวเบอร์สองแล้วกันนะเอาสองหน้าต่างเล่นนะ
อืม อ่าเออ โอ้กระจกคือแบบแค่แค่
อ่ะเร็วเสียงผู้ชายมาแล้ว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 ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามมาแล้วฝั่งตรงข้ามมาแล้วอ่ะเร็ว
เสียง อืม
ผมได้เสียงว่าตีผีอยู่ พี่ตีมั้ง
อืม
มาแล้ว
ประตูข้างล่างล็อกนะ
แต่ละ ไม่ไม่ได้ไม่โดนไม่โดนอยู่ข้างล่างตรงฝั่งตรงข้ามข้างล่างตรงแถวไอ้เนี่ยตรงลานโล่ง
อ๋อ โอเคนกส้มอยู่ชั้นบนนะเดี๋ยวผมดูข้างล่างตรงบอสให้
ใช่ ใช่ ไม่โดนเฉยอ่ะ ไม่อยากรีพีก็วะเสียง
ตายหนึ่ง
โอเค
ตรงนู้นนะ
แล้วเร็วโค้ตัวกันตัวผมเห็นเป็นตัวผู้ชายสีขาว มีตัวหนึ่ง
ปลาระเบิดนะ
มันจะโผล่อีกรอบ โอ้ยโดนกูเน้นไอ้สัส เออสวยแล้วแหละ
เออ เออ
อยู่ก่อนนะ อยู่นะเดี๋ยวช่วยช่วยอยู่ก่อนนะเดี๋ยวตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวหนึ่งทั้งหมดตัวหนึ่ง สวยหมดที่
เรียบร้อย หมดตี โอ้เย่ ปิดประตูก่อน
โอ้โหเซตมึงคอนเทนต์มากเนี่ยปืนคู่ไอ้สัตว์เนี่ยแล้วโดนกูแล้วปืนคู่ยิงยังไกลโดนกูเหี้ย โดนตัวเต็มเลยเลือดหายไปเยอะมากเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าตัวตัวเข้าหัวแล้วเกมแม่งโดนตัวเต็มหานั้นปืนมันดวงดีมากเลย
ผมยิงเข้าหัวเลย
ไม่พูดถึงปืนไอ้ปืนเคี้ยมันนะถ้ามันยิงจริงๆกูตายเลยนะเนี่ยไอ้เหี้ยอารมณ์แบบโอ้โหปืนมึงดวงดีจังวะยิงปืนคู่โดนจังไกลอะข้ามบ้านโดนกูไอ้เหี้ยข้ามบ้านแบบไกลมากเลยนะ
อืม
อ่ะสิบเมตรแล้วแกโดนกูเน้นๆเลยอะ กูอึ้งเลยทำได้ไงวะเนี่ย เมื่อกี้เล็งตรงกลางตัวเสร็จแล้วแต่ไม่ต้องแถบตัวละครหนึ่งแหละมันก็เลยไม่โดนแถบทั้งคู่แล้วของมันอะสตาร์ฟมารับสตาร์ฟไปสตาร์ฟมาเนี่ยเพราะผมแม่งแบบไม่อยากยิงเพราะผมรู้ปืนอะไรอะแต่สุดเป็นปืนคู่เลยแม่งปืนคู่มันยิงโดนกูด้วยไอ้เหี้ยยังไกลยังโดนกูไอ้เหี้ย
อืม ครับ อืม มันมัวแต่เล็งนกส้มเมื่อกี้ผมเลยเปิดข้างล่างไปจ้าเอใส่มันเลย
เออเมื่อกี้ผมผมรู้ว่าเรือชาร์จเลยผมก็เลยยืนแช่ให้ให้ยืนแช่เลยเลยเพราะว่ามันยิงผมอยู่เลยยืนแช่มันยิงผมเลยเต็มที่เลย
อืม โอเคทีมเวิร์กอย่างดี
ผมรู้แล้วว่าเรือชาร์จผมก็เลยยืนแช่ยิงแรกเลย
เฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลังได้ยินออโต้แมทไหม
ประมาณนั้นเลย ได้ยินได้ยิน
บัง
อ่าอ่าเพราะผมรู้ว่าเกี้ยวว่าช้านะผมก็เลยยืนยืนยืนแช่เลยเพราะผมเจ็บแล้วเมื่อกี้ผมยืนแช่เลยแต่ว่า มันต้องเรียนผมต่อแล้วเพราะผมเจ็บแล้ว
เอ้าตอนเดินมันอันนี้ได้นี่หว่า โอเคมันไม่ค่อยแม่นแล้วอีกอย่างหนึ่งปอดกูฉีกด้วย ดีดีดีได้คอนเทนต์ละ
แอบแล้วยาก
โอ้
แล้วยังแสดงว่าตายหมดแล้วไม่มีใครรอดนะตายหมดแล้ว
ตอนนั้นออกละ อืม
โอเคจบ
โอเคนกส้มเดี๋ยวเราออกอืม
จบโอเคได้
จบ อย่างสวยงาม